สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC นะจ้า วันนี้เราจะเอากล้วยไปให้แม่ๆช้างกินกันนะครับ จุ๊บก่อน จุ๊บพ่อยัง จุ๊บ อ่ะ จุ๊บก่อน เดี๋ยวเราจะเอากล้วยไปให้แม่ๆช้างให้กิน <laughs> พอลูก ไป จับบนสูง อย่านะ บน จับมา จับเลย บนสูง เออ นะ จับ จับบนสูง เอากล้วยไปให้แม่ๆช้างกันกินนะครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อ่ะ ไป ภูพิงจะไปเอากล้วยให้แม่ๆช้างกันกินนะครับ เฮ้ย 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 มา เอามา แม่ๆ มา ค่อยวาง พิงวางลง วางหาว เออ หาว เอากินเลยครับ ฮะ ถอย ถอยลูก ถอย ถอย พิง ถอย อ่ะ แม่ๆ มา เร็ว มา <laughs> โอ้ แม่ๆ มากันแล้ว มาทยอยมากันแล้ว เด็กอ้วนเราเอากล้วยมาให้แม่ๆช้างกินกันนะครับ อ่ะ เด็กอ้วนเราใจดีนะครับ ใจบุญนะฮะ ดูครับ <laughs> เด็กอ้วนเราไม่กินนะ ให้แม่ๆช้างกินกันนะครับ พิงถอยมา เฮ้ยมา นะลูก โอ้โห แม่กินกันหมดเลย เด็กอ้วนเราทำอะไร ฮะ ทำอะไรลูก โอ้โห มาอยู่กับแม่น้อยนะครับ แม่น้อย แม่สิริ แม่กุศล ตรงกลางก็จะเป็นบุหงา ผม แม่สายหมอก เอาสิริพร ทำไมไม่กินกับเขาก็คุณแม่มา คุณแม่ไม่กล้าแย่งนะครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับภูพิง เอามาให้คุณแม่เขากินนะครับ เด็กอ้วนเรา เด็กอ้วนกินด้วยไหมเนี่ย <laughs> กล้วยหนึ่งถังจะพอไหมครับเนี่ย โอ้ อ่ะ กลับมาบน จับบนสูง กินไหม <laughs> โอเคนะครับ นี่ อ่ะ จับบน จับจากกะละมังมา ถอยพิง ถอย จับบนมา เก็บมา บนสูง จับมา พิง จับมา จับมา เออนะ จับมา เร็ว <laughs> เพมา เพมา ขอบคุณจ้า เสียง จ้า ขอบคุณนะจ้า โอ้โห กินก็ไม่ได้กิน แถมเอาถังกลับบ้านด้วย มา มา โอ้ เก่งมากเลยนะครับ ดูลูกชายเราสั่งได้ดั่งใจนะครับ เอาให้แม่ๆเขากินกล้วยหมดเลย แล้วก็เอาถังกลับบ้านด้วย อ๋อ เก่งมากเด็กอ้วน ขอบคุณนะครับภูพิง ขอบคุณนะ ใจบุญมากเลยจ้ะวันนี้ อ่ะเรามาอยู่กับที่เรา อ่ะวนหาวดูอ่ะเต้นหน่อยสูงดีใจหน่อยสูง เอาดีใจหน่อยหาว เอา เอาถอย เออขอบคุณจ้า เอาวางลงถอยถอยวางลงวางถอย วางลง วางเบาๆหาเบาๆ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณหน่อยขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะขอบคุณที่เอากล้วยให้แม่แม่ช้างนะจ๊ะขอบคุณจ้า จ้า